นับจนถึงตอนนี้กระบวนการซื้อหุ้นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจากกลุ่มทุนของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ก็ยังไม่ได้บทสรุปนะครับ แม้หลายวันมานี้ทิศทางข่าวจะรายงานมาตลอดว่าใกล้บรรลุดีลกันแล้วก็จริง ซึ่งถ้าไม่มีอะไรที่มันผิดพลาดแบบบล็อกถล่มจริงๆ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาช้าหรือเร็วเท่านั้นที่เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์จะเข้ามาปรากฏกายในโรงละครแห่งความฝัน กับฐานะของกลุ่มที่จะเข้ามามีอำนาจบริหารภาคส่วนฟุตบอลตามที่ข่าวรายงานกันมาตลอด แต่ตรงจุดนี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นเหมือนกันครับว่าสัดส่วนหุ้นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะสามารถทำอะไรในระดับเมกะโปรเจกต์ได้มากนัก ดังพอสโคตำนานของสโมสรขยับออกมาตั้งคำถามเอาไว้โดยระบุว่าเอาจริงๆเลยผมไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่ว่าเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์จะได้ขยับทำอะไรอย่างอิสระเสรีกับหุ้นในมือที่ว่ากันตรงๆมันก็แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สิ่งที่ผมอยากตั้งคำถามคือตระกูลเกลเซอร์หรือคนของพวกเขาในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหญ่จะไม่รู้สึกอยากมีปากมีเสียงอะไรเลยหรือหากว่ามันมีการต้องตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆด้านฟุตบอลขึ้นมาจริงๆโอเคแล้วว่าก่อนซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีการทำสัญญากันไว้แต่ผมพูดในกรณีเกิดสถานการณ์จริงๆขึ้นมาเช่นถ้าเกลเซอร์ไม่ชอบบางสิ่งที่คุณกำลังจะทำในฐานะหุ้นใหญ่พวกเขาจะไม่คิดใช้อำนาจที่มีเข้ามาแทรกแซงจริงๆเลยหรือเปล่าโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าพวกเขาแทรกแซงแน่สำหรับเซอร์จิมแน่นอนว่านี่คือย่างก้าวสำคัญของเขาและพรรคพวกที่จะต่อยอดไปยังการเทคโอเวอร์สโมสรแบบถาวรแต่คำถามคือเราไม่รู้เขาเองก็ไม่มีทางรู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนโดยเฉพาะต้องใช้เวลาแค่ไหนที่จะตกแต่งให้หลายสิ่งหลายอย่างกลับมาดำเนินไปตามครรลองที่ถูกต้องก็ถือเป็นชุดคำถามที่น่าสนใจจากปากของพอสโคซึ่งคำตอบที่ถูกต้องยังไม่สามารถหาได้ในเวลานี้เพราะสุดท้ายแล้วก็คงต้องรอให้กลุ่มทีมงานของเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ได้เข้ามาในฐานะหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียก่อนแล้วจึงจะได้รู้ว่าสิ่งที่พอสโคตั้งแง่เอาไว้นั้นจะเกิดขึ้นจริงมากน้อยเพียงใดแต่ที่แน่ๆถ้าการบริหารภาคส่วนฟุตบอลมีการเปลี่ยนมือไปอยู่ในการครอบครองของคนที่มีความรู้ด้านฟุตบอลจริงๆมันก็คงน่าจะดีกว่าที่เป็นมาตลอดสิบปีหลังนี้นะครับไม่เช่นนั้นก็จะเหมือนที่มาเซลเบลซึ่งมีดีกรีเป็นอดีตหัวหน้าทีมแมวมองของปีศาจแดงมานานถึงหกปีได้ออกมาแฉเรื่องราวการทำงานที่ห่วยแตกภายใต้การกำกับของคนที่ตระกูลเกลเซอร์มอบหมายมาเซลเบลคือบุคลากรที่ย้ายมาทำงานกับปีศาจแดงในช่วงปี สองพันสิบสี่ พร้อมๆกันกับที่หลุยส์ฟันเกาเข้ามาเป็นนายใหญ่ของสโมสรโดยตอนแรกที่เข้ามาในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการหาข้อมูลคู่แข่งก่อนที่สองปีจากนั้นมาเซลเบลจะถูกโปรโมทขึ้นไปเป็นหัวหน้าทีมแมวมองของสโมสรในระดับทั่วโลกกับหน้าที่การสอดแสวงหาบุคลากรลูกหนังที่มีความสามารถเข้ามาในเวลานั้นหลุยส์ฟันเกาไม่พึงใจกับระบบแมวมองของทีมปีศาจแดงอย่างมากดังนั้นเขาจึงสบายใจที่มีมาเซลเบลเข้ามาแต่ยุคสมัยดังกล่าวก็มีการเผยจากเมโทรว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องพานักเตะระดับดาวเด่นไปหลายรายนะครับอาทิเช่นมัตทูเมลเซเคียวลามอสอิลคายกุนโดกันซาดิโอมาเน่โทมัสมุลเลอร์แกเรตเบลไปจนถึงแฮร์รี่เคนในวันที่ยังไม่เปล่งปลั่งซึ่งก็ทำให้เป็นที่มาว่าทำไมหลุยส์ฟันเกาจึงเคยเรียกขานสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นสโมสรการค้าไม่ใช่สโมสรฟุตบอลและความเห็นดังกล่าวก็ได้รับการเห็นด้วยจากมาเซลเบลที่กล่าวสำทับตามน้ำไปอีกทีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่แค่สโมสรที่วิเศษอย่างเดียวเพราะเนื้อในยังมีความวุ่นวายด้วยทุกสิ่งอย่างภายในถูกขับเคลื่อนไปด้วยเรื่องการเมืองและการตลาดผมพูดได้ว่าอย่างการเลิกจ้างผมก็เป็นการเลิกจ้างที่มีสาเหตุมาจากเรื่องการเมืองภายในมันมีสถานการณ์ตอนนั้นว่าบุคลากรชาวดัตช์มีอำนาจนำในสโมสรมากไป และไม่ใช่ทุกคนที่ชอบมันสักเท่าไหร่ผมวิจารณ์ยูไนเต็ดจากเนื้อในล้วนๆสิ่งที่น่ารำคาญมากๆก็คือการที่พวกเขาตัดสินใจอะไรเชื่องช้าเป็นเต่าพร้อมกันนี้มาเซลเบลยังได้ยกตัวอย่างผู้เล่นขึ้นมาสองคนว่าถ้าการดำเนินงานของสโมสรปีศาจแดงเป็นปกติเหมือนทีมอื่นเขาทั่วไปป่านนี้ก็คงได้ตัวมาร่วมทีมตั้งแต่สมัยยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังมากแล้วโดยสองรายชื่อที่มาเซลเบลว่ามาก็คือมาไทเดลิกและเฟรงกี้เดยองในช่วงที่ยังสวมเสื้ออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยกันทั้งคู่โดยมาเซลเบลระบุว่าหากยูไนเต็ดเป็นงานพวกเขาก็คงใช้อิทธิพลจากเอวินฟานเดอร์ซาที่มีตำแหน่งสูงในอาแจ็กซ์ในการช่วยเหลือเรื่องดีลมาเซลเบลปิดท้ายว่าคุณเข้าใจไหมว่ายูไนเต็ดสมควรได้ดีลพวกนี้ตั้งแต่เนิ่นๆจัดการก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้นักเตะได้พัฒนาตัวอีกหน่อยในประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ยังได้เลยรอบวันที่ผ่านมายังมีอีกชิ้นข่าวที่ค่อนข้างน่าสนใจเกี่ยวกับราฟาเอล วารานออกมาบนหน้าสื่อด้วยนะครับหลังจากมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียและว่ากันตามตรงก็ยังเชื่อมโยงอยู่ล่าสุดมีตัวละครเพิ่มเข้ามาใหม่กลายเป็นว่าราฟาเอล วารานถูกลิงก์เข้ากับหน้าข่าวตลาดนักเตะกับทางบาเยิร์นมิวนิกประเด็นสำคัญคือถ้าเป็นสื่อไก่กาทั่วไปก็คงไม่มีน้ำหนักให้สนใจแต่ประเด็นข่าวนี้ดันถูกเล่นมาจากเฟรนแพทเทนเบิร์กนักข่าวที่เน้นข่าวเกี่ยวกับทีมเสือใต้ซึ่งเนื้อหาระบุว่าชื่อของราฟาเอล วารานกำลังเป็นหัวข้อการพูดคุยกันในหมู่ผู้มีอำนาจตัดสินใจของทางบาเยิร์นมิวนิกเกี่ยวกับ choice ทางเลือกที่เป็นไปได้ในการลงตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้แต่เบื้องต้นก็ยังมีความไม่สมจริงอยู่บ้างเพราะอย่างแรกเลยคือค่าจ้างที่วารานได้รับกับทางปีศาจแดงตกปีละสิบเจ็ดล้านยูโรซึ่งเป็นตัวเลขที่ทางบาเยิร์นมิวนิกไม่น่าจะพร้อมจ่ายให้ก่อนจะปิดท้ายว่าราฟาเอล วารานไม่พึงใจกับสถานการณ์ของตนเองในเวลานี้ในทีมปีศาจแดงที่ตกเป็นตัวสำรองและต้องการย้ายออกเพื่อโอกาสลงสนามอยู่เช่นกันส่วนสนนราคาที่ประมาณการนั้นตกอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโรขณะที่อีกข่าวที่เกี่ยวกับอองตวน กรีซมันน์ซึ่ง หนึ่งถึงสอง วันก่อนมีกระแสว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหันกลับไปให้ความสนใจแต่รอบวันที่ผ่านมาประเด็นข่าวนี้ถูกฟาบริซิโอ โรมาโนตีตกไปด้วยการที่นักข่าวคนดังยืนยันชัดเจนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นระหว่างอองตวน กรีซมันน์กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมระบุว่าตัวนักเตะแฮปปี้ดีที่จะอยู่กับทีมตราหมีต่อไปพร้อมทั้งยังเผยด้วยว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากรีซมันน์ก็เพิ่งจะปฏิเสธการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเป็นการสำทับว่าตัวของกรีซมันน์ยังมีความท้าทายที่จะเล่นในชุดของแอตเลติโกมาดริดอยู่และการย้ายทีมไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดแม้แต่นิดเดียวขณะที่อีกหนึ่งชิ้นข่าวที่ฟาบริซิโอ โรมาโนเป็นผู้รายงานเองก็คือประเด็นอนาคตของอองโตนี่ มาซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่ครั้งหนึ่งเคยได้ฉายาว่าเป็นถึงนิวอองลีล่าสุดมีการระบุว่าตัวของมาซิยาลนั้นก็มีท่าทีพร้อมจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเหมือนกันหลังจากใช้ชีวิตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมายาวนานนับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี สองพันสิบห้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโรมาโนเผยว่าการย้ายจะเกิดขึ้นเร็วในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อเสนอที่อาจจะมียื่นเข้ามาหานั้นงามมากพอจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมตัดใจขายดีกว่าจะเสียฟรีในอนาคตอันใกล้หรือเปล่าด้วยสำหรับมาซิยาลปัจจุบันถือเป็นฤดูกาลที่เก้าของเขากับปีศาจแดงแล้วนะครับแต่ผลงานที่ผลิตออกมาต้องยอมรับตามตรงว่าน่าผิดหวังสะสมมาตลอดจนกลายเป็นความไม่คาดหวังอีกแล้วจากบรรดาแฟนผีอีกทั้งยังเป็นนักเตะที่แฟนบอลลงความเห็นค่อนข้างตรงกันว่า อยู่มาเกินวงจรของนักเตะที่ไม่สามารถทำประโยชน์สูงสุดอะไรให้ทีมได้นานเกินไปแล้วด้วยซ้ำซึ่งที่ผ่านมาในระยะหลังทีมก็พยายามหาทางขายนั่นแหละครับแต่ด้วยตัวเลขค่าตอบแทนในสัญญาที่สูงกว่าสโมสรปกติทั่วไปเขาจ่ายกันเลยทำให้สถานการณ์ของมาร์ซิยาลกับปีศาจแดงเสมือนยักแย่ยักยันกันอยู่แบบนี้มาตลอดถือเป็นอีกหนึ่งชิ้นมรดกนักเตะอันสูญเปล่าที่ตกหล่นมาตามกาลเวลาซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำครับว่าการที่มาร์ซิยาลยังหลุดรอดมาจนถึงยุคของเอริกเทนฮากได้นั้นมาสะท้อนถึงความล้มเหลวแบบเน่าในจากส่วนภายในของสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างดีและก็ต้องมีการเริ่มต้นสะสางเรื่องพวกนี้กันได้แล้วหากหวังจะนำสโมสรกลับมาเข้ารูปเข้ารอยให้ดีขึ้นไปต่อกันที่ชิ้นข่าวเล็กๆจากสื่อต่างประเทศที่เผยว่าแม้จะมีกระแสที่ระบุว่าจอห์นเมอร์เทอร์จะกลายเป็นคนต่อไปที่ต้องออกจากตำแหน่งหากว่าเซอร์จิมแรดคลิฟบรรลุดีลซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขนบุคลากรของพวกเขาเข้ามาทำงานด้วยโดยเทเลกราฟเพิ่งรายงานว่าตัวของจอห์นเมอร์เทอร์เองก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าอาจจะต้องก้าวลงจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของทีมแต่ตั้งความหวังด้วยซ้ำที่จะขอทำงานร่วมกับกลุ่มคนของเซอร์จิมแรดคลิฟด้วยในฐานะบทบาทของผู้ประสานงานทีมบริหารชุดใหม่ให้กลืนเข้ากับบุคลากรเก่าๆได้อย่างแนบสนิทโดยเฉพาะเส้นอำนาจจากเจ้าของทีมตระกูลเกลเซอร์กับกลุ่มของเซอร์จิมแรดคลิฟในอารมณ์ก็คงจะประมาณว่าขออยู่ช่วยประสานงานภายในให้เกิดความไหลลื่นลงตัวไม่สะดุดในขั้นตอนบางอย่างที่จำเป็นทั้งนี้ก็ต้องไปวัดใจเซอร์จิมแรดคลิฟเท่านั้นแหละครับว่าจะล้างบางตำแหน่งของจอห์นเมอร์เทอร์แล้วเอาคนที่ไว้วางใจเข้ามาทำเองเลยหรือเปล่าด้านบรูโน่ เฟร์นันเดสที่เสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสในรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับผลงานส่วนตัวของเขาที่เข้าขั้นยอดเยี่ยมมากๆเท่ากับจากนี้ไปจนสิ้นปีภารกิจของบรูโน่ เฟร์นันเดสจะพุ่งกลับมาที่เรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบเพียวๆแล้วนะครับซึ่งตัวของกัปตันปีศาจแดงเองก็ทราบดีนะครับว่าหลังจากนี้ทีมมีเดิมพันในเกมบางเกมที่สำคัญรออยู่ซึ่งเขาก็กล่าวว่าเราต้องมีสมาธิแบบเกมต่อเกมเริ่มต้นจากเกมที่เราจะต้องไปเยือนเอเวอร์ตันซึ่งที่นั่นเป็นหนึ่งในสนามที่เป็นงานยากด้วยอีกทั้งการที่พวกเขาเพิ่งถูกปรับแต้มไปถึงสิบแต้มมันก็หมายความว่าพวกเขายิ่งกระหายจะทวงคืนแต้มที่เสียไปมากขึ้นพวกเขาจะสู้เต็มที่เพื่อคะแนนดังนั้นเราจึงต้องมีสมาธิให้มั่นคงเพื่อจะบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันพวกเราตระหนักดีอยู่แล้วว่าเกมประเภทนี้ในพรีเมียร์ลีกมันคืองานยากในระดับสูงเลยเช่นเดียวกับเกมหลังจากนั้นกับกาลาตาสลายที่ก็เป็นเกมใหญ่และยากไม่แพ้กันเรารู้ถึงตำแหน่งของเราในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกดีว่าเราต้องทำอะไรต่อแต่มันจะดีกว่าที่เราจะคิดกันไปแบบเกมต่อเกมเพราะการคิดอะไรไปล่วงหน้าบางทีมันก็ไม่ดีนัก